ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะอ้วนรังสิตเนี่ยออกมาอัดคลิปขอโทษลงในเพจ Fat Mango Family ค่ะก็คือมีการทะเลาะกันกับภรรยาชาวเกาหลีนะคะระบุว่ามะม่วงผมขอโทษเราอย่าเลิกกันเลยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองกำลังเผชิญปัญหากับสิ่งที่เศร้าใจแล้วก็ทุกข์ใจหนักที่สุดในชีวิตเลยทุกครอบครัวเนี่ยมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปตอนนี้บ้านหลังนี้เนี่ยภรรยาแล้วก็ลูกไม่อยู่แล้วเขาทั้งสองคนเนี่ยบินกลับไปที่เกาหลีเพราะว่าก่อนหน้านี้คืออ้วนก็เวลาทะเลาะกันใช่ไหมคะก็คือไล่ให้ภรรยาเนี่ยกลับไปเลยหลายครั้งที่ไล่แล้วก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาค่ะเรามักพูดว่าเนี่ยถ้าคุณมะม่วงไม่มีความสุขเลยกลับไปเลยไล่กลับไปเกาหลีเลยเป็นใครใครก็แบบจะอยู่ถูกต้องไหมคะโดยหลายครั้งเนี่ยที่อ้วนยอมรับว่าพูดแบบนี้แต่ครั้งนี้มะม่วงกลับเกาหลีจริงๆค่ะแล้วล่าสุดนะคะดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะเคลียร์กันเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่ามะม่วงภรรยาของอ้วนเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์ข้อความลงใน Instagram ส่วนตัวนะคะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวเองและสามีจะพยายามปรับตัวเข้าหากันให้เป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุขแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลามค่ะแล้วก็เพื่อนดารานะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้มะม่วงเองเนี่ยก็เลยมีการออกมาโพสต์เป็นภาพ3คนพ่อแม่ลูกค่ะผ่านทาง Instagram ส่วนตัวนะคะมีการระบุข้อความค่ะบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยมะม่วงอยากจะขอโทษทุกท่านที่ทำให้เป็นห่วงแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะในทุกๆครอบครัวทุกๆคู่เนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างแต่สำหรับครอบครัวเราแล้วเนี่ยมะม่วงเลยคิดว่าเราสองคนมาจากต่างประเทศแล้วก็จากต่างวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมีความยากขึ้นค่ะจริงๆมะม่วงเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้มะม่วงขอโทษในจุดนี้จริงๆค่ะแล้วมะม่วงก็พร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นมะม่วงเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนดีอะไรไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไรแล้วก็มีสิ่งที่ทำผิดพลาดด้วยเหมือนกันค่ะหลังจากนี้ไปเนี่ยเราทั้งคู่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันให้เป็นคู่ที่มีความสุขแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่า พอกลับมาคืนดีใช่ไหมคะมีบรรดาเพื่อนดารานักแสดงรวมถึงแฟนๆเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยใช้แบบสติมากกว่านี้ก็คือมีอะไรค่อยๆคุยกันไม่ใช่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาแบบนี้นะคะก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อย่างล้นหลามเลยละค่ะ